ความเดิมจากตอนที่ผ่านมา มัลลิกาเดินหน้าเศร้ากลับมาล้มตัวนอนบนที่นอนนุ่มด้วยหัวใจที่ปวดหนึบ น้ำตาของคำขอโทษเริ่มเอ่อล้นออกมาทั้งสองตา แม้จะรู้ตัวว่าพูดไม่ดีออกไป แต่ใจกลับไม่กล้าจะเอ่ยปากยอมรับผิด เสียงสะอื้นเบาๆไร้แม้คนปลอบใจ ทำให้เธอเผลอหลับไปในเวลาต่อมา นิชากรยืนจนตัวสั่นเพราะความหนาว เธอกลับเข้ามาภายในห้อง ก็เจอคนปากดี หลับไหลไปเสียก่อน นิชากรลากเก้าอี้มาข้างๆ มองจ้องคนตรงหน้า ที่มีหยดน้ำตาหลงเหลือพอให้เห็น เธอใช้นิ้วเรียวเกลี่ยน้ำตาเบาๆ ก่อนจะจ้องหน้าสาวลูกครึ่ง จ้องอยู่อย่างนั้น ต้องการค้นหาคำตอบที่แท้จริง นิชากรยิ้มบางๆที่มุมปาก ก่อนจะแอบจุมพิตตรงแก้มนวล บ่นพรึมพรำก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำ เล่นกับใครไม่เล่น ฉันจะแกล้งคืนให้หนักเลย ไม่คนปากเสีย อากาศภายในห้องเริ่มหนาวเย็นตามสภาพอากาศภายนอก ดูเหมือนพายุลมจะพัดเอาก้อนเมฆมารวมตัวกัน จนท้องฟ้าดูมืดครึ้มไปด้วยก้อนเมฆสีดำก้อนใหญ่ เสียงลมโหยหวนสะท้านหูฟังดูจนน่ากลัว มัลลิการู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างแทรกเข้ามาในผ้าห่มนุ่ม ผิวกายที่เย็นเฉียบสัมผัสร่างที่อบอุ่น คนนอนอยู่ก่อนต้องสะดุ้งเพราะความเย็นที่มาประทะ มือเรียวของคนมาทีหลัง เริ่มขยับตามใจปรารถนา ครู่หนึ่ง คนที่ถูกลุกล้ำกล้ำกลาย ก็เริ่มต้านทานหัวใจตัวเองไม่อยู่ ยอมโอนอ่อนผ่อนตามอย่างง่ายดาย หอมจัง ปากอิ่มอุ่นชิมรางกลางยอดอก นิ้วเวียนวกไล้แผ่วตรงแนวเขา ลมหายใจราดรสอย่างแผ่วเบา กระซิบเสาแอ่นรับอาบอุรา มือซุกซนเริ่มวนตรงเนินน้อง โอบประคองความสุขไม่รู้หาย มนต์สัมผัสแผ่วพลิ้วประสานกาย บ่มิวายกลิ่นหวานสถานสวง สะดุ้งตื่นลืมตามากลางดึก อกระทึกใจสั่นพลันสลาย รสสัมผัสแผ่วพลิ้วบนเรือนกาย ต้องมาลายกลายเป็นฝันอันจอมปลอม เธอ เธอ หญิงสาวนอนนิ่งร่างกายไม่ไหวติง แต่บนใบหน้ากลับมีรอยยิ้ม ที่ฉายให้เห็นว่าคนที่นอนหลับไหล คงหลงอยู่ในห้วงภวังค์ของความฝัน และมันคงเป็นฝันที่แสนหวาน จนแสดงอาการบ่งบอกออกมาทางดวงหน้า ด้วยรอยยิ้มละไม นิชากรมองจ้อง ยื่นใบหน้าเกือบชิด ด้วยความใคร่รู้ ก่อนจะกระชากอีกฝ่ายออกจากความฝันด้วยเสียงเรียกพร้อมเขย่าแขนเบาๆ เธอ ตื่นได้แล้ว หญิงสาวพลิกตัวเล็กน้อย ก่อนขยับตัวพร้อมควานหาหมอนมากอด เหมือนทำท่าจะหลับต่อ เอี้ยม ตื่นได้แล้วนะ จะเที่ยงแล้ว มัลลิกาบิดตัวไปมาก่อนจะค่อยๆลืมตาตื่น แล้วคุณจะมาปลุกฉันทำไมเนี่ย นี่มันเวลาหลับเวลานอนนะ เธอกลายเป็นคนขี้เศร้าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ช่วยกรุณาแหกตาดูนาฬิกาด้วยว่ามันกี่โมงแล้ว มัลลิกาควานหาสมาร์ทโฟนเพื่อดูเวลา หา เธออุทานด้วยความประหลาดใจ มีอะไร นิชากรรีบเอ่ยถามเพราะเห็นสีหน้าเจ้าหล่อน เกิดมาก็เพิ่งเคย ฝันซ้อนฝัน พูดจบ เธอก็พยุงตัวลุกนั่ง ก่อนจะเอี้ยวตัวมาพลิกหมอนกลับ แล้วเธอพลิกหมอนทำไม คนไม่รู้สักเรื่องจะได้ไหมเนี่ย นิชากรเงียบไป ไม่ตอบปากแต่อย่างใด มัลลิการู้ถึงความผิดปกติ คือฉันแค่อยากกลับไปฝันเรื่องเดิมอีกสักรอบก็เท่านั้น เธอพูดพร้อมทำหน้าเขินอาย แสดงว่าเธอฝันดี เปล่าสักหน่อย อย่ามาโกหก ฉันเห็นเธอหลับตายิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ตั้งนาน คนไม่มีมารยาท ไม่แอบดูคนนอนได้ยังไง ฉันอยากดูตายละ ก็นึกว่าละเมอ เห็นอื้ออ้าอื้ออ้าอยู่นั่น บ้าน่ะ ฉันคลางออกเสียงขนาดนั้นเลยหรือ คลางอะไรของเธอ เปล่า มัลลิการีบทำหน้าปกติ ก่อนจะลุกมาสั่งอาหาร คุณจะกินอะไร อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เธอน่ะ ในเวลาประมาณบ่ายโมงของพื้นที่บนยอดเขา และบรรยากาศในตอนนี้ มันยังคงหนาวเย็นด้วยอุณหภูมิที่ต่ำ นิชากรในชุดเดินป่าดูเท่ วันนี้เธอมัดผมรวบตึง ทำให้เห็นลำคอระหง กับปอยผมอ่อนที่ลามเลียอยู่ตามท้ายทอยดูมีเสน่ห์ และสวยคมในลุคห้าว ผิดกับทุกครั้งที่เธอมักปล่อยผม หรือมัดแบบหลวมๆ ทำเอามาริกาแอบเหลือบตามองอยู่หลายครั้ง มองฉันจัง มีอะไรก็ว่ามา แล้วทำไมไม่รีบไปแต่งตัว เธอพูดเพื่อแก้เขิน เพราะสายตาที่มาริกาจ้องมานั้น มันมีแววตาออดอ้อนซ่อนอยู่ เดี๋ยวก็ได้ เพิ่งทานข้าวอิ่ม เธอพูดพลางเดินไปล้มตัวนอนบนที่นอนนุ่มอีกครั้ง หยุดหยุด อย่านอน ถ้าเธอคิดจะไปป่ากับฉัน แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไร ฉันโทรนัดพลไว้แล้ว น้องแพรวก็ไปนะ นิชากรเหน็บก่อนจะคว้ากระเป๋ามาใส่สัมภาระที่ต้องนำติดตัวไปด้วย คุณอยากให้ฉันไปไหมล่ะ แล้วเธออยากไปไหม คุณตอบไม่ตรงคำถาม ก็เธอถามไม่ตรงคำตอบเองเนี่ย ฉันไปด้วยก็ได้ มีกางเกงขายาวให้ยืมปะล่ะ ฉันน่ะเอามาแต่กางเกงขาสวย เธอพูดพลางทำหน้ากลุ้มกลิ่ม แต่อีกฝ่ายไม่เล่นด้วย ทำหน้านิ่งเฉยตอบกลับมา มัลลิกาก้มมองตัวเองในกางเกงทรงทหาร ขายาวจนลงมากองอยู่กับพื้น คุณขำอะไร ก็ขำคนขาสั้นไง ฉันขาปกตินะ คุณต่างหากขายาวผิดมนุษย์มนา อิจฉาฉันละสิ อธิษฐานนะ เผื่อชาติหน้าเธออาจจะเกิดมาขายาวบ้าง นิชากรพูดพลางทรุดตัวลงนั่งยองๆ ก่อนจะพับขากางเกงให้คนขาสั้น มัลลิกาก้มมองพฤติกรรมของคนขี้เก๊ก มองด้วยใบหน้าที่มีรอยยิ้มบางๆด้วยความปลื้มใจ หากคนตรงหน้า อ่อนข้อให้เธอสักหน่อย อ่อนหวานกับเธอสักนิด เธอคงหนีไปไหนไม่พ้นเป็นแน่ มัลลิกาใจลอยคิดถึงเหตุการณ์ในความฝัน เธอเผลอยกมือขึ้นลูบหัวอีกฝ่ายเบาๆด้วยความลืมตัว นิชากรจับมืออีกฝ่ายไว้ก่อนจะลุกขึ้น ผีไม่น่าเข้าสิงหรือไง ถึงได้ลูบหัวฉันเหมือนฉันเป็นลูกแบบนี้ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ฉันนึกว่าเจ้าโคล่า มัลลิกาทำขำ ก่อนจะเดินทิ้งให้อีกคนเดินตามชักสีหน้าขุ่นเคือง รอนานไหมคะ เธอทักทายธนพลและแพนเค้กด้วยใบหน้าระรื่น โดยมีนายเสือมองอยู่ห่างๆ พี่เอี้ยมขา แพนคิดถึงใจจะขาดแล้วเนี่ย นางพูดพลางจับมืออีกฝ่ายมากุม ก่อนที่จะมีเสียงนิชากรเอ่ยมาแต่ไกล พลขา รอนี่นานไหม ไปกันหรือยัง รถมาพร้อมแล้ว ธนพลยิ้มตอบก่อนจะเดินเคียงข้าง ก้าวขาขึ้นรถ โดยมีชายหนุ่มยื่นมือรอรับ เมื่อทุกคนพร้อมกันบนรถกระบะโฟร์วีล ต่างก็หันมองธรรมชาติ มีเพียงนายเสือที่ทำหน้านิ่ง ดูไม่ค่อยสนใจทิวทัศน์ ธนพลรู้สึกแปลกใจ เออน้าเสือเป็นอะไรกับคุณเอี้ยมครับเนี่ย ถึงได้ตามตลอดแบบนี้ เป็นน้าชายเอี้ยมเองค่ะ มาริการีบตอบ นายเสือหันมายิ้มให้มาริกาก่อนจะพยักหน้าเล็กน้อย คือน้าเสือแกเบื่อ เอี้ยมก็เลยชวนมาเที่ยว อ๋อ แบบนี้นี่เอง ธนพลยิ้มบางให้มาริกาเช่นกัน พอถึงจุดหมาย นิชากรก็เดินเข้าไปคุยกับคนขับรถ เพื่อนัดจุดที่จะให้รถมารับ ป่านี้เธอเคยเดินสำรวจกับบิดาเธอครั้งหนึ่ง ตอนที่บิดาของเธอเริ่มทำธุรกิจทางการค้าไม้ จุดนี้เป็นจุดที่เดินลัดไปยังหมู่บ้านชาวเขา ซึ่งมีธรรมชาติให้ชื่นชมตามสองข้างทาง จนเธอประทับใจในครั้งนั้น และไม่คิดว่าเธอจะมีโอกาสกลับมาอีกครั้ง เธออยากให้มาริกาได้ชมความงาม ไม่ว่าจะเป็นลำธารใสที่ไหลตามไหล่เขา ดอกไม้ป่าที่มีให้เห็นพอประปราย หรือแม้แต่น้ำตกสวยที่มีน้ำไหลให้เล่นพอได้ชื่นใจ ไปกันค่ะ เดินตามนี่มานะคะ นิชากรเอ่ยกับธนพล โดยไม่สนใจมัลลิกา ที่ชำเลืองตามองมาเป็นระยะด้วยความขุ่นเคือง ในความสนิทสนมของชายหนุ่มและหญิงสาว แพนเค้กยังคงเกาะแขนหญิงสาวไม่ยอมปล่อย เพื่อให้พี่ชายของเธอได้ใกล้ชิดและสนิทสนมให้มากกว่านี้ ทางเดินเป็นทางค่อนข้างชัน จึงต้องมีความระมัดระวังในการเดินทุกก้าวย่าง นิชากรหันไปมองมาริกาอยู่บ่อยครั้งเพราะความเป็นห่วง แต่กลับถูกมาริกาเบ้ปากใส่ทุกครั้งไประหว่างที่เดินชมป่าอันอุดมสมบูรณ์ ก็มีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด โอ๊ย พี่เอี้ยมเป็นอะไรคะ มาริกาค่อยๆทรุดตัวลงนั่ง นิชากรรีบวิ่งเข้ามาหาด้วยความเป็นห่วง เธอมองสำรวจร่างกายว่าเป็นอะไร ก่อนที่จะเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของมาริกา นิชากรรู้โดยทันทีว่าโดนแกล้ง เชี่ยเอ้ย เธอสบถออกมาด้วยความหัวเสีย อะไร ฉันแค่ทดสอบว่าถ้าฉันเป็นอะไรขึ้นมาจะมีใครช่วยได้บ้าง ปัญญาอ่อน นิชากรพูดทิ้งท้าย ก่อนจะลุกเดินไปดึงแขนธนพลให้เดินตาม มัลลิการีบวิ่งตามด้วยใบหน้าที่เป็นกังวล ดูเหมือนเธอจะเล่นกับความรู้สึกอีกแล้ว เพราะดูจากสีหน้าและทีท่าของนิชากร ดูจะเป็นห่วงเธออยู่ไม่น้อย นี่ตัวเธอเอง คงทำผิดซ้ำซ้อนอีกแล้วสินะ พอเดินมาถึงน้ำตก ต่างก็นั่งพักกันคนละจุด ธนพลยื่นขวดน้ำให้นิชากร ขอบคุณค่ะนี้พกมาด้วย เธอล้วงมือลงไปในเป้ ก่อนจะหยิบน้ำขึ้นมาสองขวด พลคะ รอนี่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวนี้มา เธอเดินไปหามาริกาที่กำลังเอาเท้าแช่น้ำอยู่ เอ่ยพร้อมยื่นน้ำในมือให้หญิงสาว บอดี้การ์ดเธอไปไหนล่ะ คุณหมายถึงใคร น้าเสือฉันสั่งให้ไปเก็บภาพสวยๆทางด้านโน้น ฉันหมายถึงแฟนเธอน่ะ คนไหนล่ะ ฉันมีหลายคนเยอะแยะไปหมด อืม เอาที่เธอสบายใจ ฉันไปนะ นิชากรหันหลังกลับ เดี๋ยว ขอบคุณนะที่วิ่งไปช่วยฉัน ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ มัลลิกาเอ่ยขอโทษ แต่ไม่ได้หันไปมอง อืม เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว นิชากรเอ่ยทั้งๆที่ไม่หันไปมองหน้าเช่นกัน การเดินป่าเกือบหนึ่งชั่วโมง ก็เล่นเอาทุกคนเหนื่อยอยู่พอสมควร ขณะที่นั่งรถกลับ ชายหนุ่มก็ได้เอ่ยปากชวน นี่ครับ วันนี้เป็นวันเกิดน้องแพน พลอยากชวนนี้ไปนั่งดื่ม ไปนะครับ พี่เอี้ยมมาด้วยนะคะ แพนเค้กเอ่ยเสริม พร้อมทำหน้าออดอ้อน นะคะพี่เอี้ยม มาริกาหันหน้ามามองนิชากรเหมือนรอคำตอบ ก็ได้ค่ะพล เดี๋ยวคืนนี้นี่กับเอี้ยมจะไปนะ แต่นี่ไม่มีของขวัญนะคะ ไม่จำเป็นหรอกครับ นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับพลแล้ว มัลลิกาทำหน้าเหมือนจะอ้วก พี่เอี้ยมเป็นอะไรคะ เออ พี่อยากอ้วกค่ะ สงสัยพี่เมารถ เธอตอบพร้อมทำหน้าแย่ๆ ทุกคนลงจากรถต่างก็แยกย้ายกันกลับห้อง นายเสือเดินมาส่งสองสาวที่หน้าห้อง คุณหนูครับ พอจะมียาลดไข้ติดมาบ้างไหมครับ น้าเสือเป็นอะไรคะ ไม่สบายหรือเปล่า มาริกาถามด้วยความเป็นห่วง คือผมปวดหัวนิดหน่อย นิชากรล้วงเอากระเป๋ายาในเป้ ก่อนจะส่งยาลดไข้ให้นายเสือ นี่ค่ะน้าเสือ นี่ว่าน้าเสือรีบกลับไปอาบน้ำพักผ่อนเถอะค่ะ คืนนี้น้าเสือไม่ต้องมาอยู่ดูแลเอี้ยมหรอก นี่จะดูแลให้เอง บาร์ก็อยู่ในรีสอร์ท คงไม่มีอันตรายอะไร อีกอย่างพลก็เป็นเพื่อนนี้ ไว้ใจได้ค่ะ เพื่อนหรือแฟน มาริกาอดจะเหน็บเสียไม่ได้ ก่อนที่นิชากรจะหันมาทำตาเขียวใส่ ไปพักผ่อนเถอะค่ะน้าเสือ ไม่ต้องห่วงทางนี้ คุณ นวดขาให้ฉันหน่อยสิ ไหนบอกว่าอยากอ้วก ปวดขาอีกละ ฉันอยากอ้วกเพราะคุณนั่นแหละ แหม นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดของพล น้ำเน่า อย่ามาทำพูดเล่น ฉันนวดไม่เป็นหรอกนะ มาลองดูก่อน จะรู้ได้ยังไงว่าเป็นไม่เป็น นะ นิชากร ปากบอกว่าไม่ แต่กลับเดินมาทรุดตัวลงนั่งกับพื้น จับเท้าที่ขาวเนียนมาวางบนขาตัวเอง ก่อนจะค่อยๆเริ่มนวดเท้าอย่างเบามือ มัลลิกาในชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้น เอนหลังพิงโซฟาด้วยท่าทางที่สบายและผ่อนคลาย เดินแค่ชั่วโมงเดียวก็ปวดขา จะไปทำอะไรกิน บ้านฉันรวย ชาตินี้ไม่ต้องทำอะไร ชาติหน้าค่อยว่ากันอีกที ว่าแต่จะได้เกิดหรือเปล่าเฮ้อ นิชากรแอบยิ้มให้กับคำพูดฉอเลาะ มือเรียวแต่แข็งแรงค่อยๆนวด ไล่ขึ้นไปตามจุดตรงเส้นที่ปวด มาริกาหลับตาเคลิ้ม นี่เธอ อย่าหลับนะ เดี๋ยวเราต้องไปตามนัด ฉันไม่ลืมหรอกนา แฟนคุณชวนทั้งที มาริกาพูดก่อนจะพยุงตัวลุกนั่งหลังตรง จ้องมองไปที่ดวงหน้าของคนที่กำลังก้มหน้าก้มตานวดด้วยความตั้งใจ มัลลิกามองมือที่สัมผัส นิ้วที่เรียวยาวและสวย กดจุดไปตรงไหน มันรู้สึกเจ็บและผ่อนคลายในเวลาเดียวกัน มือคุณสวยจัง ใช่ มีคนมาขอให้ฉันไปเป็นพรีเซนเตอร์ครีมทาผิวตอนที่เรียนมหาลัย แต่ฉันไม่รับ แล้วทำไมคุณไม่รับล่ะ เงินดีจะตาย ไม่อะ ที่บ้านฉันก็รวย ชาติหน้าค่อยว่ากัน มัลลิกาโดนย้อน เป็นการตอกกลับที่ทำให้ทั้งสองคนยิ้มออกมาพร้อมกัน มัลลิกาเริ่มคิดถึงความฝันในตอนกลางวัน ใจเริ่มเต้นแรง ก่อนที่จะสลัดความคิด ด้วยการบอกให้อีกฝ่ายหยุดนวด พอเถอะค่ะ ถ้าไม่หายเดี๋ยวคืนนี้ฉันกินยาเอาก็ได้ ไม่ต้องกิน ยามันกัดกระเพาะ เดี๋ยวคืนนี้ก่อนนอนฉันจะนวดให้อีกที ทำไมเย็นนี้คุณใจดีจัง ผิดกับตอนเมื่อเช้า หรือเธอชอบแบบนั้นฉันจะได้จัดให้ ไม่เอา ฉันไม่ชอบเวลาคุณโมโหฉันกลัว มัลลิกาทำหน้าหงอยๆ ไหนบอกว่าฉันเป็นนางฟ้า แล้วจะกลัวทำไม ปะ ไปแต่งตัวใกล้ถึงเวลานัดแล้ว อย่าบอกนะ ว่าเธอจะใส่เสื้อตัวนี้ไป อืม ไม่สวยเหรอ สวย แต่มันบาง บางจนเห็น เห็นอะไร เห็นอะไรก็ช่างเถอะ หาเสื้อคลุมไปหน่อยก็แล้วกัน กลางคืนอากาศมันหนาว เดี๋ยวฉันดื่มสักแก้วสองแก้วมันก็อุ่นแล้ว แต่ฉันว่าคืนนี้คุณสวยนะ เวลาคุณเขียนขอบตานะฉันชอบจัง ดูมีเสน่ห์ แล้วอย่ามาหลงเสน่ห์ฉันเข้าล่ะ ฉันไม่นิยมขาสั้นแบบเธอด้วยสิ คุณเองต่างหากอย่ามาหลงเสน่ห์ฉันเข้าล่ะ หรือว่าหลงไปแล้ว ฉันรู้นะ คุณชอบแอบมองฉันบ่อยๆ อย่ามามัวแต่พูดเล่น นิชากรรีบตัดบท ไปกันเถอะ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยว ฉีดน้ำหอมก่อน มัลลิกา แตะน้ำหอมให้อีกสาวเบาๆตรงซอกคอ ก่อนจะเผลอตัวยื่นหน้าไปหอมแก้มเบาๆ นิชากรทำหน้าสงสัย เธอแกล้งอะไรฉันอีก เปล่า ฉันแค่พิสูจน์กลิ่นน้ำหอม ปะ รีบไป ฉันพร้อมจะแรดแล้ว